อึบเอา
ยืนขึ้น ทับขาผม
เอา
ยืน เอาไว้บ่
โอ้ย ยังหนักอยู่นี่ เร็วๆกันไปน้อง ต้นบักใหญ่นะพี่น้อง พ่อแม่ต้นยูคาเด้อนี่ ดูนะ โอ้ย <laughs> ทั้งแบกทั้งพายมาเด้อ ทั้งแบกทั้งพายเด้อมาเด้อ อย่าไป
ไป ไปกันนะ เอาจำดู
โอ้ โอ้ โอ้ย มึงเด้อบัดนี้เบิ่งเด้อ ต้นใหญ่ค่ะไงแน่ โอ้ยเมื่อยเอเล่พ่อแม่พี่น้อง เพีย พอแล้ว มันพอแล้ว ต้นบักใหญ่แม่ เมื่อยเอเล่เลยนี่ ต้นนี่ โอ้ <laughs> มือสั่นโตสั่นมาแล้ว เดี๋ยวอีกจักต้นบูจ้า
ขอขอขออีกจังเลย
ต้นนี้ใหญ่ก็มูล่ะใหญ่สุดเลย เพีย เมื่อยแล้วอย่ามาบ่ได้แบกมาเสีย <laughs> โอ้ เบิ่ง พ่อให้ไอ้มากเห็นใจดันคลิปล้านวิวนี่เด้อจ้า ไม่อยู่ค่าต้นมันไงก็มาแบกเด้อบัดเดียว
สนใจมากมัน
ใครสนใจก็มาเอาเด้อจ้าติดต่อได้ ไอ้มากก็เห็นใจนี่เด้อจ้าดันคลิปแน่ ต้นไม้อยู่ค่ายบักไงก็มาแบกลงคลิปเห็นบ่ส่งงานไอ้มากทุกมือทุกเว้นนี่ เห็นใจนี่เด้อจ้า